ดนตรีมาเลยจ้า
One two three go
อ้าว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 
ไป
เออ
อ้าว
เออ เรียกได้ว่าสนุกสนานกันทั่วหน้าเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เยอะเออเออเออ
อ่ะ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 
อ่ะ อ่ะอ่ะโอ้ ชะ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  เลิศ
เออเอาอีกลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ้าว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 
เอวหวาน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 เยอะเยอะเยอะ สนุกสนุกเยอะเออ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 เอวหวาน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 
เอวานเอวานยะยะยะ
มาไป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 โยกไปโยกไปแล้วไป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 
โอเคสวัสดีคนดูทางบ้านตอนนี้ หกพัน ท่าน
โอ้
ว้าวว้าวว้าว
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาอีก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  One two three let's go
อ้าว
เยอะเออเออเออ เออ
มองกล้องนะจ๊ะมองกล้องนะ
มองกล้องบอลหน่อยนะลูกนะ เยอะเออ เออเรียกได้ว่าหล่อมากเลยนะจ๊ะ เออ One
โอเค
ค่ะ
เรียกยอดดูได้ดีมากเลยเพราะว่าตอนนี้คนดูเยอะมากค่ะและคิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะจ๊ะตอนนี้
เออ ใช่เลยจ้ะพี่อุ้ย ยังไงดีจ้าต่อไป
โอเคค่ะและก่อนที่เราจะเริ่มการประมูลเรายังเหลืออีก
นมๆจ้ะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะจ๊ะอยากจะให้นมๆขอเสียงให้กับบอสเบคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อยจ้า
เลย
แล้ว เอ
โอเคค่ะพี่อ้ำจ๋า
อ เออและก่อนที่เราจะเริ่มการประมูลนะคะธรรมเนียมของเรายังไม่จบเท่านี้ขออนุญาตเบิกตัว
จ้า
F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 
เจ็ดสามค่ะ
ว้าว
ค่ะ
จ้า F เจ็ดสามจ้า F เจ็ดสาม
จ้า
ค่ะ
เอฟ เจ็ดสาม
จ้า
และในค่ำคืนนี้
ค่ะ
ว้าว
ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
T
ที
ที่
T
ที
หนึ่งร้อยเก้าดื่มค่ะ
ว้าว
เอาเลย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 
เออเออ ค่ะเรียกได้ว่าปังมากเลยจ้ะหนึ่งร้อยเก้าดื่มครั้งที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าดื่มครั้งที่สอง เอาเอาออกมาข้างหน้าเลยจ้ะแล้วขออนุญาตหนึ่งร้อยเออเอาแบงค์หลังหนึ่งร้อย
สาม
เก้าดื่ม
สองหนึ่งไป
สองหนึ่ง
โอ้ โอ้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 
ลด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 
โอ้ โอ้ โย
ไปไป
โยโอ้
ขอบคุณค่
อ่า
สนุก
ะ
ขอบคุณ
โอ
มาก
จ้า
เคขอบคุณค่ะและขออนุญาตเบิกตัว F ถัดไปได้แก่ F
เอฟ
F
F
เอฟ
F
หกแปดจ้ะ
ว้าว
จ้าตีเล็กลูก
หกแปดหกแปด
F หกแปดจ้า
และในค่ำคืนนี้
ค่ะ
F หกแปด ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
ที่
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 หนึ่งร้อยสิบเอ็ดดื่ม
ว้
เออ
ค่ะ
าว
เรียกกันว่า
ต้องขอขอบพระคุณจากพี่หมอด้วยก่อนที่เราจะได้จุดพลุในค่ำคืนนี้พี่หมอบอกว่าขอดูเอวหวานหน่อย
ค่ะ
เอ
จ้า
เออ
วหวานหน่อยจ้
เอวหวาน
เอวหวานด้วยลูก
า
เอวหวานเอว
เยอะโอ้โอ้
อ้าวอ้าว
หวานเอว
โอ้
อ้าวอ้าว
หวานเอวหวานเอวหวานเอวหวาน
เอวหวานเอวหวานโอ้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 โห
โอเค
โอ้
โอเค
และ สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
โอ้ย
ลอดลอด
เล
อ้าวอ้าวิ
ศ
รอพี่หมอที่โต๊ะวีเจ็ดเลยจ้า
และขออนุญาต จ้าและขออนุญาตไปต่อเลย
จ้า
F ต่อไปขออนุญาตเบิกตัว F
F
เอฟ
F
F
เอฟ
F เจ็ดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ว้าว อ้าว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 
อ่า
โอ้โอ้
และ F เจ็ดหนึ่ง ในค่ำวันนี้ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
เช
ที่
ที่
เช
ที่
หนึ่งร้อยดื่มค่ะ
ค่ะ
ว้าว
เออ
เออ
หนึ่งร้อยไว้ อย่าหันมาทางนี้แม่ยาน
เออ
โอเคสาม
จ้า
สอง
หนึ่ง
โอ
ไปโอ้
อ้าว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 
โอ้ เยอะเยอะเยอะ
ขอบคุณค่ะและขออนุญาตไปต่อกับ
ค่ะ
F
เอฟ
F
F
เอฟ
F
ห้าสามจ้า
จ้าน้องโฟกจ้า
F ห้าสามจ้า
มาเลยลูก
F ห้าสามขออนุญาตใช้โปรมาเหมาที่
เท
ที่
J
เท
ที่
หนึ่งร้อยดื่มค่ะ
ค่ะ
ว้าว
พี่อุ้ยขา
หนึ่งร้อยดื่มจากพี่พิมพ์นะจ๊ะและยังไม่พอแค่นั้นนะจ๊ะ
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มจ้ะพี่อุ้ย
มีเงินสด สองหมื่น บาทจากพี่เล็ก
ว้าว
เลิศ
จากพี่เล็กแบนโซ
เย่เย่
เลิศ
ลอดลอด โอเคค่ะแล้วเราจะนับถอยหลังจุดพลุกันที่สามสองหนึ่ง
จ้า สองหนึ่ง
เย
ว้าว
้
ว้
ลอดลอดล
โอ
าว
อดล้อดลอด
เยอะเยอะเยอะ
และก่อนยัดไปต่อกับ F
F
เอฟ
F
เอฟ
F
สองสี่
ว้าว
เออ
สองสี่จ้าสองสี่
น้องกันลูกน้องกัน
สองสี่ F สองสี่ขออนุญาตใช้โปรมาเมาเช่
จ้า
เท
เช่
เท
หนึ่งร้อยดื่มจ้า
ค่ะ
โอเค และเราจะนับถอยหลังกันที่สาม อ๋อ ก่อนเราจะนับถอยหลังขออนุญาตมอบเงินสดก่อนค่ะจากพี่แบน
เออจ้ะ
และต้อง
โซ
พี่อ้ำจ๋า
ขอขอบคุณพี่เล็กแบนโซมอบให้อีกจำนวน สองหมื่น บ
ว้
เล
าท
าว
ิ ศ
โอเคค่ะ
และยังไม่พอแค่นั้นพี่อ้ำ
จ๋า
ยังมีอีกหนึ่งบาทจากพี่พีทด้วยจ้
โอ
เล้ิศ
า
ย ลัดลาดแล้วเราจะนับถอยหลังจุดพูที่ สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เออ
ว้า
ว้าว
ว
ว้าว
ขอบคุณค่ะและขออนุญาตไปต่อกับ
เออ
F
เอฟ
F
เอฟ
สามเก้าจ้า
จ้าน้องปอนลูก เออ
และ F สามเก้า ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาเช่
เท
เท่
เช่
เท
เท่
หนึ่งร้อยดื่มจ้า
ว้าว
เลิ ศ
อ่าคุณฟอร์ดนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังจุดพูกันที่สาม
สอง
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งไป
เออเออ
เอ้ย เลิศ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 ขอบคุณคุณฟอร์ดจ้าและ
จ้า
อ้าว
ขออนุญาตไปต่อกันเลยกับ F
เอฟ
F
F
เอฟ
F
ห้าสองจ้า
จ้า
F ห้าสอง
น้องเลนลุกขึ้นมาเลยลูกมา
คุณเรนนี่นะจ๊ะนอกจากจะใช้โปรเหมาเหมาหนึ่งร้อยดื่มแล้วยังมีเงินสดอีกจ้าขออนุญาตมอบเงินสดเลยจ้า
และยังมีเงินสดอีก สองหมื่น บาทจากพี่คนสวยจ้า
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค
สุดจริงๆ
ลดสุดลดสุดและเราจะนับถอยหลังจุดพูที่สาม
สามสอง
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง โอ้ย เอ้ยอุ่น กดกด
เออ
เออ แล้วขออนุญาตเรียนเชิญที่โต๊ะวีสองเลยจ้ะน้องเรนจ๋า
และเราจะไปกันต่อกับ F
ค่ะเอฟ
F
F
สองเก้าจ้า
จ้าน้องดิวลูก
สองเก้าจ้า
คุณดิวหนุ่มหล่อของเรานะจ๊ะขออนุญาตใช้โปรมาเมาเช่เจ
เท
เท่
เท
เท่
หนึ่งร้อยดื่มจ้
หนึ่งร้อย
ค่
า
ดื่ม
ะ
ว้าวว้าวว้าวโอเคและขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูที่สาม
สอง
สองหนึ่งไปโอ้
หนึ่ง โอ้
ย
ปังมากเลยจ้ะพี่จ๋า
ไปต่อกันเลยกับ F
F
เอฟ
F
เอฟ
F
เก้าเก้าจ้า
จ้ะ
ว้าว
คุณก้องอยู่ไหนจ้าคุณก้อง
เก้าเก้าจ้า
เอ้า เก้าเก้า
โอเคจ้ะพี่อ้ำจ๋า
แม่เก้าเก้าอยู่ไหนคะ
ต่อไปก่อนก็ได้จ้ะพี่อ้ำจ๋า
โอเคค่ะแล้วขอบอกตัว F ต่อไปแล้วกับ F
จ้า
จ้า
F ศูนย์เก้าจ้า
ศูนย์เก้าจ้า
F ศูนย์เก้าขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
เท่
ที่ หนึ่งร้อยดื่มจ้า โอเคแล้วขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูที่สาม
จ้า
สองหนึ่งไปเอ้ย ตายแล้วเศษภูมิมาเป็นตาเล็ตนแม่บ้านทนอมมือนี่
ใช่
และขออนุญาต
ว่า
แล้ว
ไปต่อเลยกับ F
เอฟ
F
F
เอฟ
F
หนึ่งสี่ค่ะ
ว้าว
ค่ะ น้องปังปอนจ้ะ
น้องปอน
พี่ตอฝนบอกว่าตัวไม่ได้มานะจ๊ะขออนุญาตให้เป็นตัวเลขมงคลที่
และหนึ่งสี่ขออนุญาตใช้โปรโมทที่
ที่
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 หนึ่งร้อยสิบสี่ดื่มค่ะ
ว้าว
เออ
เพิ่มอีกหนึ่งตัวข้างหน้า
เอ
หนึ่งหนึ่งสี่นะจ๊ะอ่ะ
อกและขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูที่สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งไป
เออ
เออ
เล
ว้
และ
ิศ
าว
และหมายเลขถัดไปขออนุญาตเบิกตัว F
เอฟ
F
เอฟ
ห้าสี่จ้า
โอ
ว้าว้
ห้าสี่
เออเออเออ
ไปไปไป
เ
เออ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 
ไปไปอ่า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 
ออ
one two three go go
อ่า
F ห้าสี่ขออนุญาตใช้โปรมาเมากับพี่ออยที่
ที่
เท่
ที่
ที่
หนึ่งร้อยดื่มค่
ค่
จ้า
ะ
ะ
โอเคและเราจะนับถอยหลังจุดพลุกันที่
เออ ที่
สาม สองหนึ่งไป
เย
ว้า
้
และ
ว
อีกหนึ่งหมายเลขนะจ๊ะ
เออ
ไปต่ออีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
เอฟเก้าเก้า ใช้ เอฟ เก้าเก้า
มองกล้องลูก
เออ
และโปรเหมาเหมาที่
ที่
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 หนึ่งร้อยดื
เอ
เย่
ม
อ
้
หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ ฮ่า
เออ
หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สอง
ฮ่า
และหนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สามจ้า
เออ
และขออนุญาตอีกหนึ่งหมายเลขได้แก่ F
เอฟ
F
F
F
เอฟ
หนึ่งหนึ่งคุณอเล็กค่ะ
ว้าว
เออ
และคุณอเล็กขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมากับพี่เดือนที่
ที่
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 หนึ่งร้อยดื่มจ้
ว้
เลิศ
า
าว
หนึ่งร้อยดื่มกับพี่เดือนนะจ๊ะขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูที่สาม
ฮะ
สองหนึ่งไป
โอ
เอ้ ย โอ้ย
โอ้ยสุดท้าย
เลิศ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 
สุดท้ายเฮียใส่เกี่ยว
โอ้
โอเค
เลิศมาก
พี่อ้ำจ๋าเหมา
โอ
จ๋า
้
เหมาครบหมดหรือยังจ๋า
เอาอีกสักครึ่งพอ
ขนาดนี้มาบ้าฟังๆจะไปเอาไม้กวาดมากวาดหน้าเวทีแล้ว
ไฟช็อตมามา
ปาดหลาย
เอ
ไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อตมามาอันมามาตั้งอันฟังฟังที่สูหัวคือสี่ครับ
อ
อ่าพ้นตื่นภูพ้นตื่นภูบอลแล้วตื่นภู
ตื่นผู้ค่ะบอล
พี่อ้ำจ๋าและต้องบอกว่าเหมาวันนี้เยอะมากจริงๆนะจ๊ะ
ต้องเรียกได้ว่าเป็นวันเดือดสุดๆของฟิ
ค่ะ
ใช่แล้วจ้ะพี่อ้ำ
นคลับไปเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ
จ้า
และในค่ำคืนนี้ขออนุญาตให้มาม่าฟังฟังที่ยังคงตกใจเสียงพูดจนผมฟูอธิบายวิธีการประมูลดื่มหน่อยจ้า
ได้เลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับกฎและกติกาการประมูลดื่มขออนุญาตเริ่มต้นที่สองดื่มจ้ะหนึ่งดื่มของเรานะจ๊ะเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะพี่พี่จ๋ารักเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนแจ้งมามาสั่งคนสวยๆหน้าร้านได้เลยหรือคุณลูกค้าออนไลน์พิมพ์
จ้า
F ตามด้วยเบอร์และจำนวนดื่มที่จะมอบให้น้องมาเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
เออแล้วขออนุญาตฝากในส่วนของบ้านเขียว Official ของเราหน่อยนะคะในส่วนของ
โอเค
สามารถพิมพ์ at sign ค่ะฟินคลับขอนแก่นเก้าเก้าเก้าเข้ามาได้เลยจ้า
พี่อ้ำจ้า จ้าพี่อ้ำจ๋าขออีกหนึ่งหมายเลขนะจ๊ะ F หกหก
จ้า
เอฟ
จ้ะ F หกหกจ้ะ
เออ
เพิ่ง เพิ่งรับโทรศัพท์เมื่อกี้
เออ
จ้า
พี่เกดบอกว่าขออนุญาตเมาเมาที่
เท่
ว้าว
ที่
เท่
เท่
หนึ่งร้อยดื่ม
โอ้
ว้าว
เออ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 
เอวหวานเอวหวาน
เอ
ว้าวว้าว
เอวหวาน
อ
ว้าวว้าว
เอวหวาน
หวานมาก
หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
ค่ะ
หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สอง
เออ
เลิศ
และหนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สาม
เย้ เออ
ว้า ว มันเลิศมันเลิ
มันลัด
ศ
มาเลย
มันจึ ง
เออและในค่ำคืนนี้นะคะขออนุญาตเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่บ้านนะคะที่ต้องมาเก็บเศษภูให้กับเราในค่ำคืนนี้ด้วย
จ้าพี่อ้ำ จ้า อ่
ใช่แล้ว
และ
า
ในค่ำคืนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะเริ่มกัน
บ้าบุญ
ประมูล
มาเล
เออ
ย
จ้ามาเลยมาเลย
จ้ะพี่
เบอร์ไหนดีจ้าพี่พี่จ๋า
ขอเลยนะจ๊ะเบอร์แรกกับ เอฟ หกสองกับ เอฟ หกสอง จ้า เอฟ หกสอง จ้ะน้องจุนขออนุญาตเปิดมาที่สองดื่มจ้ะ สองดื่มครั้งที่หนึ่ง สองดื่มครั้งที่สองค่ะและขออนุญาตสองดื่มครั้งที่สามค่ะ พี่จบ
และพี่เดือนมอบให้มาม่าอ้ำอีกสามดื่มจ้า
เออขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตประกาศต่อก่อนสักเบอร์นะจ๊ะมาม่าจ๋า
จ้า
สายบ้านเขียวเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ขออนุญาตเบิกตัว เอฟ สามแปด เลยค่ะ เอฟ สามแปด น้องรอย เอฟสามแปด
เย้
น้องรอยนะจ๊ะบ้านเขียวเพิ่งโทรเข้ามาเมื่อกี้จ้ะขออนุญาตขออนุญาต
จ้าจ้า
ขออนุญาต
ผู้จ้าผู้ผู้
จ้าพูดจ้ะ
ว้ายอย่าบอกนะว่าอย่า
พี่ขอผู้อีกหนึ่งดอกจ้า ผู้
เออ
บอกนะว่
จ้า
พูด
า
ซีเจผู้
จ้ะพูดจ้ะพูดจ้ะ ขออนุญาตเลยนะจ๊ะ
อย่าบอกนะว่า
ว่า
ว่า
วันนี้คิดว่าจะโดนเหมากี่ร้อยจ้าน้องลอย
สามแสนดื่ม
อ่ะ
เลยเหรอ
ขออนุญาตเลยแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋าและค่ำคืนนี้
เอ
จ้า
ขออนุญาตใช้เบอร์เหมาเหมาที่
อ เช
ที่
ที่
เช
ที่
หนึ่งร้อยดื่ม
โอ้
โอ้
จ้าพี่ตอมแจมจ้าหนึ่ง
และเราขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูนะคะที่สามสองหนึ่ง
หนึ่ง เออ เออ เรียกได้ว่ามาแรงแต่หักโค้งมาก
โอเค และ และอีกหนึ่งหมายเลข เอฟ สามหกจ้า
สามหกค่ะโอ้ยเบิร์ดฟอแล้วเบิร์ดฟอแล้ว
จ้า
และค่ำคืนนี
เอ้อ้
เบิร์ดฟอแล ว
ขออนุญาตใช้โปรที่
เช
ที่
ที่
เช
ที่
หนึ่งร้อยดื
โอ
โอ่
ม ห้นึ่งร้อยดื่มครั้งที่หนึ่ง
ย จ้า
หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สอง
จ้า
และหนึ่งร้อยดื่มครั้งที่ส
โอ้
เลิ
าม
ศเรียกได้ว่าปังมากเลยนะจ๊ะยังไม่หมดฟอนะจ๊ะพี่อุ้ยพี่อ้ำจ๋าตอนนี้ยัง
โอ้
ย
อ่า
เหลืออีกประมาณสี่สิบกว่าคนเลยนะจ๊ะที่จะดูแลคุณ
ว้า
เลิศ
ลูกค้า
ว
มากโอเคค่ะ
เออ
จ้ะ
เดี๋ยวเราดำเนินการต่อในส่วนของการประมูลกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าขออนุญาตไปต่อที่
จ้า
ที่
เอฟ
เอฟ
เจ็ดสองค่ะ
เอฟ เจ็ดสองจ้า
จ้าน้องเบนลูก
เอฟ เจ็ดสอง เปิดมาที่ห้าดื่มค่ะ
ค่ะ
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ห้าดื่มครั้งที่สอง
เออ
และห้าดื่มครั้งที่สามลง วี สาม จ้า
มาไปต่อเอฟ สี่สี่
ค่ะ
เอฟ สี่ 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 สี่จ๋า
น้องแท็กลูก
สี่สี่พี่เก๋เปิดมาที่สี่ดื่มจ้า
ค่ะ
สี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
สี่ดื่มครั้งที่สอง
จ้า
เพิ่มเติมไหมจ้าเพิ่มเติมไหมจ้าสี่ดื่มแล้ว และถ้าไม่มีแล้วสี่ดื่มครั้งที่สามจ้า
เล
ไปต่อเอฟ
ิศ
สี่ ห้า จะ เอฟ สี่ ห้า
ต้นตาลลูก
สี่ ห้า สี่ ห้าอะไรเปิดมาที่สองดื่มจ้า
ค่ะ
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
สองดื่มครั้งที่สอง
เลิศ
เออ
เพิ่มเติมไหมจ้าออนไลน์สองดื่มแล้วนะจ๊ะ และถ้าไม่มีแล้วสองดื่มครั้งที่สามจ้า
ค่ะ
เออ
มาต่ออีกหนึ่งเบอร์ เอฟ สอง ศูนย์ เอฟ สอง ศูนย์
จ้าโอชิลูก
สอง ศูนย์ สอง ศูนย์อะไรเปิดมาที่สิบดื่มจ้า สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง สิบดื่มครั้งที่สองมีใครเพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่สิบดื่มแล้วอ้าวอ้าวโอเคและถ้าได้สิบดื่มครั้งที่สามจ้าขอไปต่ออีกเบอร์
ค่ะ
เอฟ ห้า ศูนย์ เอฟ ห้า ศูนย์
เออมาเลยลูก